วันแรกก็หัวเราะนะจ๊ะนะจ๊ะยกมือ ขึ้นชูรูป ตัว V Victory แล้วก็เขียนว่าบิ๊กวัคซีนอะไรของแกน่ะเป็นเอาคำผสมนะครับ เมื่อวานก็นะจ๊ะอีกก็หัวเราะอีก คือยังเล่นสูตรเดิมอยู่นั่นคือไม่รู้สึกรู้สากับความรู้สึกของประชาชน ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ มันก็เปรียบเหมือนกับประชาชนหัวเราะในงานศพของประชาชนประธานโทษเหมือนพลเอกประยุทธ์ หัวเราะ อยู่ท่ามกลางงานศพของประชาชนทั้งประเทศ หัวเราะเริงร่าบนความทุกข์ยากของประชาชนทั้งประเทศ ใครมันจะรับได้ครับ ตั้งแต่วันจันทร์อังคารเนี่ยกระแสมันเละไปหมด นี่คือสิ่งที่ทีมงานของพลเอกประยุทธ์ประเมินสถานการณ์ผิด มันจะมีการประชุมกันเมื่อวานนี้ และยิ่งคุณสมบัติบุญงามอนงค์ นัดทำคาร์ม็อบ ก็คือจะชวนคนที่มีรถยนต์ ไปรวมกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วก็จะขับรถไปที่ทำเนียบรัฐบาลพอถึงทำเนียบแล้วก็จะบีบแตรหรืออาจจะบีบแตรเรื่อยๆตั้งแต่ขบวนมานะครับ คาร์ม็อบครั้งนี้มันก็กลายเป็นจุดรวมสำคัญคือมันสะดวกต่อประชาชนบางคนเขาก็ไม่อยากจะมา ลงมาเดินขบวนเพราะมันร้อน อย่างที่คณะสามัคคีประชาชนจัดเดินขบวนจาก สะพานผ่านฟ้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะ คนมาร่วมในลักษณะที่อยู่บนรถยนต์ส่วนตัวนี่เยอะมากนะครับมาต่อแถวแล้วก็บีบแตรเปิดกระจกบีบแตรโบกไม้โบกมือบีบแตรมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน การจัดคาร์ม็อบ ที่คุณสมบัติบุญงามอนงค์ ได้เสนอไอเดียขึ้นมันจึงเหมือนกับการระดมคนเดือดร้อนให้เข้ามาร่วมการชุมนุมขับไล่พลเอกประยุทธ์ง่ายมากขึ้น และยิ่งชอบธรรมมากยิ่งขึ้น ก็ต้อง ผมก็ชื่นชมนะครับคุณสมบัติบุญงามอนงค์นี่แกเป็นคนคิดอีเวนต์ดีน้องหนูลิงนี่แกคิดออกมาแต่ละอีเวนต์นี่มันแบบถูกใจนะ คือคุณสมบัติแกมี ความสามารถในการจับกระแสของประชาชนได้และกิจกรรมที่เข้ากระแสของประชาชนนั้นมันทำให้ประชาชนสะดวกนี่ต้องยอมรับนะครับก็ด้วยความ นับถือจริงๆที่มาถูกที่ถูกเวลา หลังจากที่คุณสมบัติบุญงามอนงค์ประกาศเนี่ยเขามีการประชุมกัน ของคณะพวกนี้แหละครับลูกสมุนของพลเอกประยุทธ์จากสภาความมั่นคงก็ประชุมกัน มีการสั่งการไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แถลงว่า ใครที่เอารถยนต์เนี่ยมาชุมนุมเนี่ย รวมตัวกัน20คนเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันรวมตัวกันยังไงนะแต่ว่าเดี๋ยวอธิบายข้อกล่าวหาของตำรวจก่อนว่าใครที่เอารถยนต์มาชุมนุมเนี่ย จะเกินรวมตัวกันเกิน20คนนี่มีความผิดจะต้องยึดรถด้วยจริงๆนายตำรวจท่านนี้ต้องถูกมาตรา157นะครับตอนนี้คณะไทยไม่ทนกำลังร่างคำฟ้อง จะไปฟ้องนายนี้ล่ะนายอะไรเนี่ยนายตำรวจที่แถลงเมื่อวานเนี่ย คือมันเป็นการแถลงที่โกหกหลอกลวงประชาชนมากคือเขามารวมตัวกันในรถยนต์นี่มันไม่ผิดพระราชกำหนดหรือประกาศอะไรต่างๆนานาที่คุณประกาศเนี่ยมันผิดอยู่แล้ว 100% แล้วคุณจะมายึดรถเขาคุณก็ยึดไม่ได้ เพราะ คดีเกี่ยวกับการมาร่วมชุมนุมนั้นมันเป็นคดีที่เกี่ยวกับการคือโทษมันปรับนะครับคือไอ้นายตำรวจคนนี้เนี่ยนะถ้าประชาชนมีอำนาจเนี่ย จะต้องถูกดำเนินคดีมาตรา157ผมบอกไว้เลยชื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวผมไปหาชื่อมาก่อนผมอ่านแวบๆอยู่ผมอ่านแล้ว เลย <laughs> โยนข่าวนี้ทิ้งผมว่า มันเป็นการแสดงความไร้ปัญญามากของนายตำรวจไม่มันเป็นนายพลได้ยังไงไม่เข้าใจเหมือนกัน ท่านทั้งหลายครับนี่ก็คือการขู่แต่จริงๆไม่มี ทำอะไรประชาชนไม่ได้หรอก คนที่จะมาร่วมเขาก็มาร่วมครับไม่มีผิดกฎหมายอะไรทั้งสิ้น ไอ้พระราชกำหนดฉุกเฉินนี่ มันก็ยังมีข้อถกเถียงกันอีกว่ามันเป็นพระราชกำหนดฉุกเฉินที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ เพราะพระราชกำหนดฉุกเฉินปี 2548 นั้นเนี่ยมันออกโดยอาศัยอำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตรา 218 ตามรัฐธรรมนูญปี 2540 วันนี้มันไม่มี รัฐธรรมนูญปี 2540 แล้ว เพราะมันถูกคณะรัฐประหารของพลเอกสนธิบุญยรัตกินเนี่ยฉีกไปเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 ไอ้พระราชกำหนดฉุกเฉินเนี่ยออกปี 2548 อาศัยอำนาจตามมาตรา 218 ของรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทยปี 2540 ก็มันไม่มีรัฐธรรมนูญปี 2540 แล้วไอ้กฎหมายที่ออก จากอำนาจของรัฐธรรมนูญปี 40 มันจะบังคับใช้ได้อย่างไร ถ้าออกมาโดยไม่ได้อิง มาตรา 218 ของรัฐธรรมนูญปี 2540 นี่ยังพอถูไถไปได้นะครับยังพอก้อมแก้มไปได้แต่นี่ มันกำหนดไว้เลยว่าอาศัยอำนาจ ตามมาตรา 218 ของรัฐธรรมนูญปี 2540 ซึ่งวันนี้มาตรา 218 ของรัฐธรรมนูญปี 2540 มันก็ไม่มีแล้ว นี่จึงเป็นเหตุของการไปแจ้งความเพื่อจับพลเอกประยุทธ์ ที่กองปราบ หลังจากนั้นถ้ากองปราบยังไม่ดำเนินคดีก็จะดำเนินคดีกับกองปราบแล้วก็จะเอาสำนวนนี้ไปร้องต่อปปช.ว่าพลเอกประยุทธ์น่ะ ได้ออกกฎหมาย ที่ผิดรัฐธรรมนูญคือไม่มีรัฐธรรมนูญคุ้มครอง ปีนี้เราใช้รัฐธรรมนูญปี 2560 นะครับมาตรา 218 ของรัฐธรรมนูญปี 2540 เนี่ยมันไม่มี คือมันไม่มีกฎหมายใดเลยที่คุ้มครอง พระราชกำหนดฉุกเฉินปี 2548 จะเรียกว่าพรกฉุกเฉินเถื่อนก็ว่าได้อันนี้ก็เป็นเรื่องทางกฎหมายแต่ซึ่งยังไม่มีข้อยุติแต่ว่าเราก็สู้ไป คณะสามัคคีประชาชนก็สู้ในประเด็นนี้ไป ดังนั้นเนี่ยเมื่อเขาเห็นว่าคณะสามัคคีประชาชนก็มาคุณสมบัติบุญงามอนงค์ ก็จะจัดกิจกรรมคาร์ม็อบและมีประชาชนเข้ามาร่วมกันแสดงความเห็นร่วมเป็นจำนวนมาก ยุทธวิธีในการที่จะสกัดหรือบล็อกวันที่3กรกฎาคมก็ต้องมียุทธวิธีเดียวก็คือ สลายการนำคำว่าสลายการนำนี่หมายถึงว่าสลายเป้าหมายทางการเมือง คือขณะนี้ พลเอกประยุทธ์ คือเป้าหมายทางการเมืองที่สำคัญ การสลายการนำก็คือจะต้องทำให้พลเอกประยุทธ์ ไม่ได้อยู่ในเป้าหมายทางการเมืองของพี่น้องประชาชนที่จะมาร่วมชุมนุมกันขับไล่ อะไรคือสัญลักษณ์ของพลเอกประยุทธ์ สัญลักษณ์ของพลเอกประยุทธ์ก็คือทำเนียบรัฐบาล ดังนั้นไอ้กลุ่มยุทธวิธี ด้านความมั่นคงที่แวดล้อมพลเอกประยุทธ์อยู่จึงมาคิดกลวิธี ในการที่จะเบี่ยงเบน เป้า จากประยุทธ์จากทำเนียบรัฐบาลไปสถานที่อื่น เพื่อ ลด ความกดดันทางการเมืองที่ตรงมาที่พลเอกประยุทธ์ นี่สูตร ทางการแก้ปัญหาทางการเมืองเลยนะครับเบี่ยงเบนเป้าหมาย สลายการนำ